สวัสดีครับพบกับ Sudio E2 นะครับ หูฟัง True Wireless รุ่นล่าสุดจากแบรนด์สวีเดนนะครับ รุ่นนี้เขาอัปเกรดเรื่องของ Driver เรื่องของฟีเจอร์นะครับ ระบบเสียง Spatial Audio จาก Dirac นะครับ และที่สำคัญคือระบบ Hybrid ANC ที่ใช้งานได้จริงด้วย ซึ่งรอบนี้เขามากับ ตัวแท่นชาร์จไร้สาย Rad Plus นะครับ ตัวนี้จะชาร์จไร้สายที่ 9 วัตต์นะ อันนี้แถมฟรีนะครับสำหรับล็อตแรก ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องก็มี ตัว มีหูฟังในตลับชาร์จนะครับ แล้วก็มีผ้าเช็ดให้มีสาย USB Type C รวมถึงจุกหูฟังมากถึง 5 ไซส์ด้วยกันนะครับ ที่ติดมากับ 1 แล้วก็ตัวนี้อีก 4 เนาะ แล้วตัวตลับชาร์จเนี่ยดีไซน์เขาปรับใหม่นะครับ เห็นว่ารุ่นก่อนเนี่ยมันวางบนโต๊ะไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ตลับก็จะเหลี่ยมขึ้นละ มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C แล้วก็ ปุ่ม Connection นะครับ วัสดุเป็นผิวด้านเรียบดูแลรักษาง่ายก็สามารถเช็ดล้างได้นะครับ ตามปกติเลย รองรับการชาร์จไร้สายนะครับ นอกจากแท่นและผมใช้กับ S22 Ultra ก็สามารถทำ Reverse Charging ได้เหมือนกัน เมื่อเปิดมาก็จะเจอกับตัวหูฟังด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็เป็นหูฟังแบบ in-ear นะครับ ขนาดเนี่ยถือว่าไม่ใหญ่นะครับ ขนาดหูฟังเนี่ยถือว่าไม่ใหญ่นะครับ มีก้านยื่นออกมานิดนึง ตัวนี้รองรับการส่งสัญญาณแบบ beamforming นะครับ ไมค์2ตัวนะ built-in อยู่บนหูฟังตัวหนึ่งแล้วก็ด้านล่างตัวหนึ่งนะครับ เสียงคมชัดแล้วก็บังคับด้วยการใช้ Touch Sensitive นะครับ สามารถเปลี่ยนจุกได้ดึงมาปุ๊บเลยสามารถทำความสะอาดได้ง่ายครับ แล้วก็มี 2 ข้างแบบนี้นะ L R นะครับแบบนี้เลย การเชื่อมต่อก็เชื่อมต่อแบบบลูทูธปกตินะครับ รองรับทั้งมือถือแท็บเล็ต PC นะครับ ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันก็จะมีเด้งขึ้นมานะครับ รองรับทุกแพลตฟอร์มทั้ง iOS Android แล้วก็ Windows นั่นเอง การสวมใส่เนี่ยผมว่าค่อนข้างสบายนะ ด้วยความที่ขนาดมันค่อนข้างเล็ก แล้วก็มี จุกหูฟังให้เปลี่ยนถึง 5 แบบด้วยกันนะครับ ก็ขนาดหูเล็กหูใหญ่ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ใส่ออกกำลังกาย ใส่ฟังเพลง ใส่เพื่อ leisure พักผ่อนอย่างเงี้ยก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ รองรับระบบ Hybrid ANC นะครับ คือเราใส่ดูหนังอะไรเงี้ย ฟังเพลงก็จะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยนะครับ ซึ่งแนวเสียงก็ยังคงเป็นแนวเบสเหมือนเดิมนะครับ เพราะ Sudio เนี่ยเขาเน้นเบสเป็นหลักเลย แต่รายละเอียดต่างๆ ก็ถือว่าโอเคนะในระดับราคานี้ ราคาของเขาอยู่ที่ 4,490 บาทนะครับ ถ้าใส่โค้ดที่ผมใส่ไว้เนี่ยจะเหลือ 3817 นะครับ แถมแท่นชาร์จฟรี ก็สามารถสั่งซื้อผ่านหน้าเว็บของ Sudio ได้โดยตรงเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดี